สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV ทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่งที่ต้องใช้ skill play สูง ต้องมีความเด็ดเดี่ยวและความสามารถในการเอาตัวรอดขั้นสุดยอด นั่นก็คือตำแหน่ง offlane ครับ คุณเคยไหมที่ต้องยืนเลนคนเดียว เจอกับศัตรูหลายคนแวะมาทักทายไม่หยุด แถมเพื่อนก็ไม่เคยมาช่วยคุณเลย ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั่นแหละครับชีวิต offlane มันคือการวัดฝีมือสำหรับคนที่เก่งจริงเท่านั้น ตำแหน่งนี้ไม่ใช่สำหรับคนขี้กลัว คุณต้องกล้าที่จะเล่น กล้าที่จะบวก กล้าตัดสินใจ เพราะทุกการตัดสินใจของคุณ มันคืออยู่หรือไป รอดหรือไม่รอด ในเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น offlane ที่เก่งไม่ใช่แค่ยืนรับ damage แต่ต้องสร้างโอกาส กดดันศัตรู และเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวเอง คุณต้องอ่านเกมเป็น รู้จังหวะเข้าออก การดักฆ่า carry หรือตัวบางของอีกฝ่าย และที่สำคัญต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณคือผู้เล่นที่มั่นใจในฝีมือ กล้าลุย และพร้อมที่จะพาทีมชนะ คุณคือผู้เล่น offlane อย่างแท้จริง ใครคือผู้เล่น offlane มาแสดงความเห็นกันได้ว่าคุณเล่นแบบไหน แล้วเจอกันในเกมครับ